ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปแต่ตอนนี้หนูไม่ว่างนะขอรับน้องแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ หนูชื่อ ฟาโรห์อียิปต์ ขอฝากตัวฝากใจด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามีเกมพิเศษมานะครับเป็นเกมจับคู่รักกันครับ ขอเชิญน้องคนนี้เลยแล้วกันครับขึ้นมาข้างหน้า คู่รักในวันนี้นะครับขอเป็นน้องทางข้างหลังครับ
หนูเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ น้อง ด้านหลังทางนี้ เรารู้จักน้องคนนี้กันแล้วนะครับ แต่เรายังไม่รู้จักน้องคนนี้เลยให้น้องคนนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อ ทางเดิน แห่งรัก
พี่นะครับจะให้เวลาน้อง10 นาที ให้น้องสองคนเนี่ยทำไงก็ได้ ให้แสดงเป็นคู่รักกันครับผม
โอ๊ยนี่ฉันทำอะไรไม่ดีวะเนี่ยต้องมาเจออยู่ตะป้าเนี่ยโอ๊ยคิดแล้วเจ็บหน้าผาก พี่ก้อยคะ ช่วยทักษอรด้วยนะขอให้ประสบความสำเร็จด้วยเถอะ น่ากลัวเรื่องเนี้ย เดี๋ยวมันนะก้อยเป็นกำลังใจให้ทักษอรด้วยนะ ความสำเร็จ
เฮ้ย นี่คุณ เป็นเจ้าพิกรราชวีหรือไง
แล้วจะทำไมอ่ะมันก็เรื่องของฉันอ่ะผู้ชายเป็นบ้านไหนจะไปรู้เหรอ
ผมบ้านๆเหรอ บ้านที่ไหนจะหล่อบาดใจขนาดนี้ครับ
นี่มันรีบแผลจบๆเถอะ อยากเจอหน้ามันอีกนานแล้ว
เป็นอะไรเนี่ย หลงรักผมคาราซิท่า
เฮ้ยนี่คุณ
เอาเหอะเอาเหอะ รีบทำให้จบๆดีกว่า ไป ควง
ไหนบอกว่ามันไม่ชอบอีตาอะไรนั่น ฉันว่านะดูยังไงมันก็ชอบแกว่าไหม สู้ฉันไม่ได้ดูนะ พี่มหาคะ
ยาว
พี่มหามีแฟนหรือยังอะคะ ถ้ายังอะพี่เสื้อยังว่างอยู่นะคะ
กระผมคิดว่า ตอนนี้กระผมไม่มุ่งทางโลกแล้ว มุ่งทางธรรมแทน และชาตินี้กระผมคิดว่า กระผมคงจะไม่มีแฟนขอรับ กระผมขออนุญาตเสียมารยาทหันกลับนะขอรับ กระผมกลัว
เน่คิงคองหัวเราะอะไรอีก ถ้าฉันสวยนะยังกับน้องฉันก็แล้วกัน สวยระดับนางฟ้าลงสวรรค์ขนาดนี้กล้าปฏิเสธได้ยังไง
เชื่อนะครับตอนนี้สองคนนี้เขารักกัน งั้นวันนี้พอแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับกลับบ้านได้
แล้วเจอกันในขั้นเรือนะจ๊ะ ที่รัก
โอ้ยอีตาบ้า เกลียดผู้ชายคนนี้จริงๆเลย ดูมันสิ
แก เขาว่ากันว่านะถ้าเกลียดอะไรอ่ะมันจะได้อย่างนั้นจริงๆนะเธอ
นี่พอพอพอฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้ว เฮ้ยลมเสีย ว่าแต่ตกลงแกอะไรฟาโรห์อะไรเนี่ย
อ๋อชื่อฉันใช่ไหมชื่อฟาโรห์อียิปต์สิริมงคละวรคณากริยาติชดาบุตรดาหรือเรียกสั้นๆว่ากรีนจีไปเอสเขาไว้ <laughs> ก็ไม่ใช่หรอกก็บอกว่าวันนี้วันรับน้องใช่ไหมแล้วตอนฉันมาแบบผมฉันไม่สวยเลยฉันก็เลยแบบว่าไปปรับลุคตัวเองใหม่อะไรประมาณนี้ให้มันสวยบ้างก็แค่ดูแลปลายผม15 เซนก็สามารถเป็นซาริสคาวาอี้ได้ อุ๊ย ขอโทษนะคะ นี่ผมหรือไม้กวาดคะนั่นน่ะ อีปลวก <laughs> หัวเราะฉีกหน้ามากเลยอะ แกถึงเวลาฉันต้องกลับบ้านแล้วนะกลับก่อนนะกลับก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายเจอกัน ตลกเนาะ
บ๊ายบายแก
เฮ้ยโรเลตกลงว่าตารางเรียนว่าไงอ่ะ
อ้าวคุณทัก เจอกันอีกแล้วนะครับ
ก็ใช่อ่ะสิยกแก๊งเลย
เฮ้ยเร็วมาครับ
นั่นไงห้อง R 211
R 211